สวัสดีครับ มาพบกับช่อง macronoz Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม linerangers ครับผม ก็ Ranger Ranger ประจำเดือนตุลาคมนะครับ เป็นโคลัมโบดังๆที่หลายคนกำลังรอคอย ก็คือโคลัมโบแฟรี่เทลนั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นเขาได้นำมาทั้งหมด ห้า ตัว ก็มีนัตสึ ซูซี่ เร เอลซ่า และก็เวนดี้นะครับ ห้า ตัวนี้เลย สี่ทุ่มนะครับผม ตอนนี้เพิ่มโอกาสจับคู่ Ranger สองชนิดตัวเก่ง นัตสึกับเอลซ่าครับ แสดงว่าสองตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งที่ในรอบโคลาโบนี้นะครับ ต่อไปเป็น โอ้ เพิ่มโอกาสรับอุปกรณ์เจ็ดดาว สามชนิด เดี๋ยวไปดูข้อมูลกัน อ่า แล้วก็ การการันตีกาชา Ranger ก็ยังเหมือนเดิมครับ เจ็ดครั้ง สิบห้าครั้ง สามสิบครั้ง อ่า ยังไม่ใช่อย่างนี้ อ่า การันตีอุปกรณ์ก็ยังเป็น สิบห้า ครั้ง ยี่สิบห้า ครั้ง สามสิบห้า ครั้ง เช่นเดิมนะครับ อ่า คราวเคาะโคลัมโบ รอบนี้ตัวแจกฟรีเป็นตัวเวนดี้นะครับผม ไป งั้นเราไปดูประกาศกันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างสำหรับโคลัมโบรอบนี้ เพิ่มโอกาสจับคู่ตัวเก่งเป็นนัตสึกับเอลซ่านะครับ ก็ไปดูข้อมูล Ranger กันดีกว่า อ่า ตัวแรกเลย นัตสึ ดราก้อนสเลเยอร์อัคคี เป็นสายพลังธาตุไฟนะครับ โอ้ ใช้แร่เยอะอยู่นิดนึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ สกิลที่หนึ่งครับ มังกรเพลิงอัศนีคำราม เพิ่มอัตราการหลบสกิล สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ น่าจะ buff หน้าป้อมนะครับ skill ดีเลย และอันที่สองเป็น damage สามสิบหก เท่าทะลุอมตะ ล้าง buff เสียจากศัตรู แล้วก็กระเด็นถอยหลัง โอ้ ครบเครื่องเลยตัวนี้ ใครที่ยังขาดตัวสายพลังตัวชน ก็สามารถเปิดหามาใช้กันได้นะครับ แล้วก็ระยะที่ยืนก็คือ หนึ่งร้อย ค่อนข้างจะใกล้อยู่ ถือว่าเป็นตัวชนใกล้ได้ครับ ความเร็วการโจมตีสูง ความเร็วการเคลื่อนที่ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว คูลดาวน์เจอร์ก็ สิบสาม วิปกติร่างไฮเปอร์ ดูจาก skill ทั้งสอง skill แล้วคล้ายๆคิริวนะครับสำหรับใครที่มีคิริวอยู่แล้วก็ถ้าไม่จะถ้าอาจจะไม่อยากจะเปิดรอบนี้ก็สามารถข้ามได้ เพราะว่านัตสึเขา skill ทั้ง skill buff แล้วก็ skill ที่สองซึ่งเป็น skill damage เหมือนกับค่อนข้างคล้ายกับคิริวเลยทีเดียว มี knockback ทะลุอมตะ damage เหมือนกันครับ แต่อาจ damage นัตสึอาจจะมากกว่า ต่อไปเป็นเอลซ่าไททาเนียเอลซ่าเป็น ranger สายว่องไวธาตุไม้ โอ้ใช้แร่เยอะอีกแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ skill ที่หนึ่ง The Knight ใส่ชุดเกราะที่แข็งแกร่งสร้างผลลัพธ์ผลบวกให้แก่พรรคพวก ว้าว เป็น ranger ตัวที่สองนะครับ ที่มี skill reset จาก ranger โคลาโบทั้งรอบแรกจะเป็นตัวเบลจากโคลาโบดามาจิธันวาปีที่แล้วครับ แล้วก็มารอบนี้ตัวที่สองเป็นเอลซ่า สามารถ reset cooldown ranger ได้ นอกเหนือจากตัว ranger แสงมืดนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้จะเหมือนกับตัวของบราวตัวตลกนะครับ ที่เพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะก็คือระยะศึกของ skill เราจะกว้างมากขึ้น โดยตัวของบราวตัวตลกจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เอลซ่าธาตุไม้นี่จะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมากกว่าเพิ่มมากขึ้น น่าเป็น skill ที่น่าสนใจมาก แถมมี reset ด้วย ส่วน skill ที่สองเป็น skill damage สามสิบเท่าทะลุอมตะ ลดการต้านทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ damage ทะลุอมตะครับ ครบเครื่อง ดีเลยตัวนี้น่าสนใจ ความสามารถ hyper ก็เป็นต้านทักษะของไหวพริบไม่มีผลนะครับอ้อแล้วก็ลืมของนัตสึความสามารถ hyper ก็เป็นต้านทักษะถ้าพลังหายไป โอเค ก็ความสามารถ hyper ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมาก เรามาดู status ของเอลซ่ากัน ระยะโจมตี สองร้อยสิบ อืม ยังยืนจุดยืนไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ค่อนข้างหน้าไปนิดนึง แต่ว่าก็ยังพอรับได้ครับ ถ้าใส่เกียร์ดีๆ ก็ cooldown สิบสามวิเช่นเคย ต่อไปเป็นจอมเวทน้ำแข็งเกร แร่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ก็อาจจะนิดมากนิดหน่อย ก็ยังพอรับได้ครับ เดือนนี้มีลดแร่ buff ลดแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็ใช้สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องใส่เกียร์ลดแร่ก็ได้ครับ skill ที่หนึ่งของเกรนะครับ เป็นปืนหิมะน้ำแข็ง สร้าง damage ยี่สิบห้า เท่า ลดพลังโจมตีศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความแม่นยำของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม damage ยังคลุมเครืออยู่ยังไม่ทะลุอมตะ ไหนมาอ่าน skill ที่สองกันโล่ไอซ์เมกเป็นยกเลิกความเสียหายต่อเนื่อง เพิ่มพลังเวทป้องกันในพื้นที่ สามหมื่นห้าพัน แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill buff แก่พรรคพวก อืม ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไม่แนะนำให้ปั้น max นะครับตัวนี้ถ้าใจไม่รักจริงๆ ส่วนความสามารถ hyper เป็นต้านพลังป้องกันของธาตุไฟ ไม่มีผล ก็ปกติครับธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษตัวนี้ ก็ถ้าใครเปิดได้ก็สามารถเก็บสะสม แล้วก็ ถ้าจะให้ปั้น max ลง พี วี พี จริงจังก็ยังไม่แนะนำครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายสำหรับตัวในกาชานะครับ เป็นลูซี่ เป็นสายไหวพริบธาตุไฟ อู้ใช้แร่เยอะมาก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ระยะยืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่อนข้างไปข้างหน้ามาก และเป็นธาตุไฟด้วย อาจจะใช้งานได้ยากสักนิดนึง เพราะว่า Ranger ธาตุน้ำค่อนข้างจะเยอะสำหรับเกมนี้ ซึ่งลูซี่จะมี skill ที่หนึ่งคือกลุ่มกุญแจกลุ่มดาวนาฬิกา ฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี สอง เท่า อืม skill buff นะครับ ส่วน skill สองเป็นสร้าง damage สามสิบสอง เท่า damage แล้วก็สร้าง damage พิษอีก สาม เท่า แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ อืม ก็ skill ค่อนข้างปกติธรรมดาเหมือนกับเกรเลย ถ้าจะให้ปั้น max ก็ไม่แนะนำเช่นกันครับ เป็นตัวที่เน้นสะสม ถ้าอยากจะปั้น max จริงก็ต้องใจรักมากสำหรับโคโลโบเรื่องนี้นะครับ ก็ skill ความสามารถ hyper เป็นต้านพลังป้องกันธาตุไม้ ก็คล้ายๆของเกร ไม่มีอะไร แสดงว่าตัวเก่งของรอบนี้ก็จะเป็นนัตสึกับเอซ่าดังที่เพิ่มโอกาสจับคู่ไปตอนสี่ทุ่มตอนนี้นะครับ สุดท้ายเป็นดราก้อนนภาเวนดี้ เป็นสายพิษธาตุไม้เป็น Ranger แจกฟรีของรอบนี้ครับ ใช้แร่ค่อนข้างน้อยมาก เจ็ดร้อยยี่สิบ ความเร็วการโจมตีกับเคลื่อนที่ช้าเป็นปกติของตัวแจกฟรีครับ ระยะโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เป็นระยะที่ยืนของตัวแจกฟรีส่วนใหญ่เจ้าจะยืนระยะนี้ครับ ก็ skill ที่หนึ่งเป็น skill buff ความอัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันอีก สองหมื่น หน่วย ส่วน skill ที่สองเป็น damage ยี่สิบ เท่าทะลุ เอ้อไม่ทะลุอมตะ damage การถอยหลัง แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากสำหรับ Ranger แจกฟรี แต่สะสมสวยๆ ใช้งานใน stage พิเศษเป็น พี ร้อยก็ดีเช่นกันครับ เหมาะสำหรับการสะสมมากสวยงาม Ranger รอบนี้ก็ออกแบบค่อนข้างจะดี สวยงามเลย ต่อไปเราไปดู กาชาสักนิดหนึ่งอ่าเพิ่มโอกาสจับคู่นัตสึกับเอลซ่านะครับ ตอนนี้สี่ทุ่มไปจนถึงวันที่ห้าตอนสิบโมงเช้า ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์เกียร์กันดีกว่า ว่ามีค่าอะไรบ้าง อันแรกเป็นเกราะของเอลซ่า เป็นเกียร์ช่องกลางนะครับ มีพลังชีวิต ลดแร่หลบ skill โอ้ เป็นเกียร์ที่ดีเลย ของเกียร์ธาตุ Ranger ธาตุไม้ด้วย ใครที่ยังไม่มีเกียร์ช่องกลางใส่ให้เมโลดัสก็สามารถเอานี้เปิดหาไปใส่เมโลดัสได้นะครับ อันที่สองเป็นผ้าพันคอของนัตสึ มีพลังชีวิต อัตราการหลบ skill ลด cooldown Ranger โอ้ รอบนี้มีเกียร์เจ็ดดาวที่ดีทั้งสองสองชิ้นเลยทีเดียว น่าสนใจคุ้มค่ามากการเปิดมาก สำหรับคนที่ยังไม่มีเกียร์ดีๆ และทีม ทีมที่ตัว max เยอะแล้วนะครับ มาสนใจในการลงทุนเปิดมาก และเกียร์เจ็ดดาวสุดท้ายจะเป็นชุดเก่งของเกร เป็นอัตราการหลบหลีกลดความเสียหาย critical ลดอัตราการหลบ skill อืม ภาพแปลกๆอยู่แต่ อ๋อเหมาะกับสำหรับการใส่ตัวบินธาตุน้ำ ล่าสุดก็จะเป็นตัวกบบินล่าสุดที่วิ่งออกมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ใส่เปิดได้ก็สามารถไปใส่กบบินได้ แต่ว่าเกียร์เจ็ดดาวธาตุไฟกับธาตุไม้นี่เหมาะกับการคุ้มค่าแก่การเปิดหามาก เพราะโคมโบทุกรอบจะออกเกียร์ดีๆออกมาแค่ชิ้นเดียว และอีกสองชิ้นก็อาจจะใช้งานได้ไม่ดีมากเท่ากับชิ้นนั้น แต่ว่า อันนี้ดีทั้งสองชิ้นเลย สามารถเปิดหาได้ และตอนนี้เพิ่งเพิ่มโอกาสเกียร์เจ็ดดาวทั้งสามชิ้นนะครับ ตอนสี่ทุ่มจนถึงวันที่ห้าเช่นกัน สามารถมาเปิดหากันได้ ต่อไปจะเป็น Ranger Pass ว้าว รอบนี้ซีซั่นสาม Collaboration กับ Fairytail ได้ skin ป้อมเป็น Happy ครับผม ก็สามารถเติมใครอยากได้ skin ป้อม Happy ก็สามารถเติมมาได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนผมเติมเรียบร้อยแล้ว ก็อยากสะสม skin ป้อมไว้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยัง ยังลังเลอยู่ก็อาจจะเล่นจนเวลสามสิบก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะซื้อ Ranger Pass นี้ดีไหมก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยรับส่วนที่เป็นเสียเงินรับทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้เช่นกัน แล้วก็ภารกิจประจำวันของเดือนนี้ก็ ปกติธรรมดาไม่มีเกี่ยวกับ ตัว stage วิ่ง ส่วนภารกิจประจำสัปดาห์ก็ปกติเช่นเคย อ่าเหมือนเดิมทุกอย่าง ภารกิจพิเศษก็กล่องการันตี Ranger กล่องการันตีเกียร์ เล่น stage ดาวเคราะห์ของโคลัมโบ อืม แล้วก็ทำส่วนตัวฟรี Ranger แจกฟรีเวนดี้ถ้าอัปเกรดเป็นท่าน Ultra จะไม่ได้กบ Hyper กบ Ultra แล้วนะครับ ก็จะได้เป็น Ranger Point แทน ทำให้ Battle Pass ไปได้ไวขึ้น อาจจะเสียตรงนี้ที่ไม่ได้กบ Ultra แต่ก็ถ้าเป็นตัวอื่นที่ได้จากกาชา ถ้าอัพขึ้นเป็นร่าง Ultra ก็จะได้กบ ดำหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ภารกิจก็ยังมีในส่วน stage วิ่งดังปกติวิ่งถึง ห้าร้อย เมตร ก็จะได้ Ranger Point ไป แล้วก็เคลียร์ stage หลัก สี่ร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งครั้งได้ หนึ่งร้อย แต้มไปนะครับ ก็สำหรับ Ranger รอบนี้ คิดว่า โดยส่วนตัวผมแล้วนัตสึกับเอลซ่าเก่งที่สุด แล้วก็สำหรับคนที่ Ranger ค่อนข้างครบแล้วอาจจะข้ามไปเปิดเกียร์เลยก็ได้ แต่ว่าถ้า Ranger ตัวชนยังขาดอยู่ เปิดหานัตสึมาใช้ได้ น่าจะใช้ได้ดีเลยครับ ส่วนเอลซ่าถ้าใครเปิดได้ก็ บ้านแม็กใช้ได้ครับ skill ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย ค่อนข้างจะเหมือนเบล ไม่รู้ว่า skill จะ อาอาจจะออก skill ใด skill หนึ่งมากเกินไปหรือเปล่า ทำให้ skill damage อาจจะไม่ออกก็ได้ อาจจะ reset ยิกยิกเลย เหมือนของเบล ก็ต้องรอติดตามข้อมูลกันต่อไปครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย